ขอเชิญชวนอุบาสกอุบาสิกาผู้ใจบุญทั้งหลาย ขอเชิญชวนทอดผ้าป่าสามัคคีกองละ 500 บาท สมทบทุนสร้างโรงครัว สร้างอู่ข้าวอู่น้ำของวัดป่าบ้านดงมดแดง ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคายเด้อคุณโยมเด้อ ศาลาโรงครัวหลังนี้ความยาว 36 เมตร กว้าง 8 เมตร ในโครงสร้างเสริมเหล็ก มุงหลังคาอลูซิงค์ ก่อบล็อกปูนล้อมรอบ ปูกระเบื้อง ปูพื้น ดังนั้นแล้วจึงกำหนดการในวันเสาร์ที่ 26 มีนาคม 2565 นี้ ในเวลา 10 นาฬิกา หรือว่า 10 โมงเช้า 4 โมงเช้าของวันที่ 26 มีนาคม 2565 ซึ่งมีคณะศรัทธาญาติโยมจากกรุงเทพฯ จะมาถวายโมคคัลลาสารีบุตร ถวายระฆังใหญ่นะ ประมาณ 20-30 คนที่จะเดินทางมาจากกรุงเทพฯ นะ ก็มีการกักตัวไว้แล้วล่ะนะ ก็จะเดินทางมาร่วม ฉะนั้นแล้วในวันที่ 26 มีนาคม ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าสร้างอู่ข้าวหรือว่าโรงครัวของวัดป่าบ้านดงมดแดง ทอดผ้าป่ากองละ 500 บาท หรือว่าครอบครัวละ 500 บาท หรือตามกำลังศรัทธาเด้อญาติโยมเด้อ นะ กำหนดการก็คือวันที่ 26 มีนาคมนะ อันนี้คือบริเวณวัดป่าบ้านดงมดแดงนะ ไลฟ์สดมื้อนี้ คลิปวิดีโอนี้ก็ฝนตกมื้อคืนเบิดคืนเลย เบิ่งบรรยากาศรอบๆ วัดนี่ เพราะนั้นแล้วฝนตกแฮง ทางจังหวัดหนองคายนี่จำเป็นอย่างยิ่งจะต้องได้เฮ็ดโรงครัวเพื่อเก็บของสงฆ์นะ เพราะว่าวันที่ 1 ถึง 10 มีนาคม ปริวาสกรรมจัดทุกปี ดังนั้นแล้วก็อย่าลืมละ วันที่ 26 มีนาคม ขอเชิญร่วมทอดผ้าป่าครอบครัวกองละ 500 บาท หรือตามกำลังศรัทธา และพร้อมใจกันถวายโมคคัลลาสารีบุตร ถวายระฆังใหญ่ในวันที่ 26 มีนาคม 2565 ที่จะถึงนี้ จึงขอข่าวบุญถึงญาติธรรมทุกคน ขอเจริญพร